เราแลเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เราอยากจะไปนมัสการ อยากจะไปชมใกล้ๆ เราเลยมุ่งหน้าไปที่วัดปากน้ำ แต่ที่เราไปนี่คืออยู่ใต้ฐานองค์พระเลยแหละ องค์พระองค์ใหญ่มาก ก็สวยงามไปอีกแบบในมุมที่ใกล้ชิดนะครับ แต่เราอยากจะได้มุมไกลๆอ่ะ ทำยังไงอ่ะ นี่เราเดินออกมาสุดแล้วได้แค่นี้มุมไกลๆนะครับ ก็อยู่ภายในเขตบริเวณวัด อืม เราจึงคิดว่าเราต้องหาทางที่จะไปดูวิวที่ไกลๆกว่านี้แล้วล่ะ เราเดินออกไปทางวัด ขุนจันทร์กระมัง เรียกรถตุ๊กๆ บอกว่ามีชาวฝรั่งแนะนำผมจะพาไปนะครับ ก็มาเลี้ยวเข้าที่ซอยวัดประดู่นะครับ และเข้าไปในซอยอีก แล้วก็เดินตรงเข้าไปอีกตามหลังบ้านของชาวบ้านแถวนั้น ที่นี่คืออู่เรือคาเฟ่นั่นเอง ก็เป็นอู่เรือที่เป็นคาเฟ่ที่มีชื่อเสียงพอสมควรในการที่จะมาดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มาถ่ายภาพบรรยากาศ เป็นบรรยากาศของอู่ต่อเรือนะครับ
อยู่ที่นี่
ที่เปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายภาพกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วครับ
อูเรือคาเฟ่ ด้านหน้าพระ
และก็เรามาเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วย
นักท่องเที่ยว
เอ่อ เราก็เลยถามไป โอ้ เขาที่เสื้อเขาเนี่ย เขาปักอักษรไทยด้วยนะครับ
You you student?
ก็ถาม
Thai Thai student?
เอ่อ
Thai student?
ชื่อเขานะ
Thai student name?
ก็ ขออนุญาตนำลง ก็
Yeah.
รู้สึกว่า
หนงเยี่ยนผิง
เครื่องแต่งกายชุดนักเรียนไทยเนี่ยเป็นที่นิยมของชาวจีนเป็นอย่างมากนะครับ
Yeah. Where you come from? China.
ก็อาจจะตามแนว
Yes, good.
ซีรีส์ไทยนะครับ
Yeah. Can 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 I take photo with you?
ก็เป็นที่น่า ชื่นใจนะ
Can can take photo with you?
ที่เขาชื่นชอบประเทศไทย เราก็ถ่ายภาพของเราไปเรื่อยๆ
Okay.
เก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็ด้านล่างมีคาเฟ่นะครับ
The student and teacher. <laughs> 老师。
มีกาแฟ มีน้ำปั่น มีขนมเค้กนะครับ มีครัวด้วยนะครับ แต่ครัวจะปิดสักราวๆทุ่มหนึ่งนะครับ คาเฟ่ก็ปิดสองทุ่ม ทีนี้เนี่ย เราเองจอดรถไว้ที่ฝั่งวัด
และ
ปากน้ำที่อาคารจอดรถนะครับ เรา
เราก็ไม่ได้กลับทางเดิมเราจะขึ้นเรือลำนี้กลับนะ
ถ้าเราต้องข้ามฝั่งไปอีกเนี่ยมันเรือ ก็หายากแล้วก็ ถ้าเราจะนั่งรถอ้อมก็อ้อมออกไปอีก ซึ่งวัดเองก็อยู่ตรงหน้านะครับ เราเลยไปถามที่คาเฟ่ ปรากฏว่าที่คาเฟ่มีบริการเรือด้วยนะครับ ก็ค่าบริการก็คนละห้าสิบบาท ก็เลยใช้บริการที่จะข้ามฝั่งไปที่วัดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาไกลแล้วก็ได้วิวบรรยากาศของ ยามค่ำคืนนะครับ แล้วเขาก็พาชม พระพุทธรูปนะครับในลำคลองด้วย แม่แล้วก็พนักงาน ของที่นี่ก็ดีมากเลยนะครับ ถ่ายภาพให้เราด้วยอีกต่างหาก ซึ่ง เป็นที่น่าประทับใจมากนะครับ พอถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินทาง ไปที่ ท่าน้ำของวัดปากน้ำนะครับ แล้วก็ขึ้น ฝั่งเดินไปที่จอดรถอ้อสบายมากเลยครับ ได้วิวสวยๆ แล้วก็ ถึงที่จอดรถในเวลาอันรวดเร็วเลยนะครับ